ค่ะ มื้อนี้แม่ขิมก็สิมาเฮ็ดข้าวคั่วไว้ ไว้สำหรับใส่กับข้าวเมนูต่างๆเนาะค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วสมุนไพรเนาะค่ะ ก่อเตาถ่านคั่วเนาะค่ะ แล้วก็มาตำ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่ก็สิมาคั่วข้าวคั่วเนาะค่ะ คั่วข้าวคั่วไว้สำหรับ ไว้ใส่กับข้าวในแต่ละเมนูต่างๆเนาะ ที่ว่าเฮ็ดกับข้าวนี่ก็คือ ก็คั่วไว้ใช้ได้โดนเลยเนาะค่ะ ค่ะ ข้าวคั่วแม่ขิมเฮ็ดเป็นข้าวคั่วสูตรสมุนไพรเนาะค่ะ เอามาตำ เอามาใส่ครกตำด้วยมือเองเนาะจ้ะ บ่ต้องเอาไปใส่เครื่องปั่นค่ะ เพราะว่าตำ เราตำเองมันก็สิหอมเนาะ มันก็สิหอมสมุนไพร แล้วก็ข้าวคั่วก็สิแซ่บเวลาใส่กับข้าวเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้แล้ว เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้ก็สิไปตำค่ะ ก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิหอมเลยเนาะค่ะ อันนี้ได้ข้าวเหนียวมาจากอ่าลำปางอยู่เชียงใหม่เนาะนี่ มาจากลำปางเนาะค่ะ ข้าวเหนียวลำปางจ้า เป็นข้าวเหนียวแบบเอามาคั่วข้าวคั่วแล้วหอมๆได้มานะคะ ก็คั่วแล้วก็สิแบ่งผู้ที่เอาข้าวเหนียวมาให้นำเนาะค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเรามาคั่วข้าวคั่วสำหรับมื้อนี้แม่ขิมเอาเตาถ่านเนาะค่ะมาดังไฟมาก่อไฟในการคั่วข้าวคั่วในมื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวแม่ขิมคั่วแล้วแล้วสิเอาไปตำเนาะไว้สำหรับเฮ็ดเมนูต่างๆในมื้อต่อๆไปค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็สิก่อไฟคั่วเตาถ่านค่ะ คั่วเตาถ่าน คั่วให้หอมแล้วก็ใส่เครื่องเคียงสมุนไพรเข้าไปนำเนาะค่ะ เพื่อสิให้ข้าวคั่วมีความหอมเนาะค่ะ เวลาตำเขาก็สิมีความหอม เพื่อเอาไปใส่เมนูกับข้าวต่างๆเนาะค่ะ ค่ะแม่ขิมเฮ็ดมื้อนี้ก็หลายพอสมควรน่าจะใช้ได้ อ่า เมนูอาหารต่างๆหลายอย่างนี่ หลายอย่างเลยทีเดียวเนาะค่ะ เอาเป็นว่า ค่ะมื้อนี้ก็สิมาคั่วข้าวคั่วเพื่อเอาไปตำ ตำค่ะ คั่วให้เหลืองๆออกจักหน่อย คั่วให้เหลืองออกจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วเราก็สิเอาไปตำในครกค่ะ ตำในครกก็สิมีความหอมเวลาใส่กับข้าวเนาะ ค่ะ เป็นอันว่ามื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ เป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะ หอมๆเลยข้าวคั่วค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมในมื้อนี้นำเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะ ก็ใช้ไฟเตาถ่าน ไฟอ่อนอ่อนเนาะค่ะ บ่ต้องใส่ถ่านหลายเนาะ คือต้องใช้เวลาในการคั่วพอสมควรเนาะค่ะ แล้วก็สังเกตเอาเนาะค่ะ ให้มีความเหลือง เหลืองเหลืองเนาะค่ะ เหลืองเหลืองออกน้ำตาลเนาะค่ะ ให้สีออกน้ำตาลก่อน จั่ง จั่งค่อยพอเนาะ เพราะว่าคั่วข้าวคั่วก็ใช้เวลา แล้วก็ต้อง ต้องคน คนเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เพื่อที่สิให้เขาบ่ไหม้กระทะ แล้วก็ให้เกิดความหอมในข้าวเนาะค่ะ ข้าวก็สิใช้เป็นข้าวเหนียวเด้อ ค่ะ ใช้ไฟอ่อน อันนี้ก็คือไฟอ่อนเนาะค่ะ คือแม่สิใส่สมุนไพรลงไปนำเนาะค่ะ ค่ะ คั่วจนว่าเหลือง เหลืองออกน้ำตาลเนาะ ใจเย็นเย็นแหน่ค่ะ เวลาช่วงเขาใกล้สิเหลืองแหน่เนาะค่ะ นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะ คั่วไปได้สักพักเนาะ สักพักใหญ่ใหญ่เลยล่ะ ค่ะ เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ ให้เหลืองอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการคั่วข้าวคั่วในมื้อนี้เนาะค่ะ ถ้าหากสิเอาให้ไหม้กว่านี้ก็คือสิขมค่ะ เอาเป็นอันว่าเหลืองประมาณนี้เนาะ พอดีแล้วเนาะค่ะ อาจสิ สีในกล้องอาจสิบ่ค่อยเหลืองปานใดเนาะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มสิเหลืองขึ้นมาหลายแล้ว หอมเลยค่ะ หอมสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวเอาไปตำกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้เนาะค่ะ ก็ได้ข้าวคั่วที่เหลืองเนาะค่ะ ข้าวคั่วที่เหลืองเหลืองหอมหอมเนาะ ก็เราก็สิเอามาตำเนาะค่ะ ตำเรื่อยเรื่อยเนาะ ตำใส่ครกนี่ล่ะ ก็ใส่บ่ต้องหลายแรงเนาะค่ะ ตำแหลกแล้วค่อยตักออกเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือตำไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ จนกว่าสิละเอียดเนาะค่ะ ถ้าละเอียดแล้วแล้วเนาะ เราก็ตักออกแล้วก็ตำเพิ่มเรื่อยเรื่อยเลยค่ะ ค่ะ สำหรับเนาะค่ะ แม่ขิมก็สิตำให้เบิ่ง แล้วก็สิเอาส่วนที่ละเอียดให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือได้แล้วเนาะค่ะ ข้าวคั่วในมื้อนี้เนาะค่ะ ถ้าบ่ละเอียดก็สามารถเอาไปใส่กระชอนกรองก็ได้เนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้าวคั่วนะคะ ตำให้เบิ่งนะคะ เป็น อ่า เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วส่วนที่เหลือเดี๋ยวแม่จะตำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ผู้ที่กดแชร์ กดไลค์ให้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ข้าวคั่วสำหรับมื้อนี้ค่ะ เอาไว้เฮ็ดกับข้าว เอาไว้เฮ็ดเมนูต่างๆค่ะ บ่ว่าสิเป็นซุปต่างๆนะคะ ก้อยอิหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะ หรือว่าสิเป็น อ่า แกงอ่อมเนาะค่ะ อ่อมในเมนูต่างๆ สามารถนำข้าวคั่วเอาไปเป็นส่วนผสมในการเครื่องปรุงได้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็เอาไปใส่อาหารต่างๆที่เราเฮ็ดเนาะค่ะ ก็สิมีความหอมแซ่บเนาะค่ะ